สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พามาเลาะชมบรรยากาศทุ่งนา ข้างหมู่บ้านนะคะ ดูนะคะ ผลจากฝนตกเมื่อวาน ลมแรงมากๆเลยนะคะ เหมือนพายุมาข้าวราบหมดเลยนะคะ <laughs> ข้าวแบบนอนราบไปหมดเลยนะคะ ปกติจะตั้งชันสวยมากๆนะคะ ทุ่งนี้ แต่วันนี้เนี่ย ราบไปหมดเลยดูนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วแดดแรงมากๆเลยนะคะ ไม่มีวี่แววของ พายุฝนเลยนะคะแบบดู น้ำค้างยังเกาะอยู่ยอด หญ้านะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามันมีคูคลองนะคะเมย์จะซูมไปดูใกล้ๆนะคะนั่นเอง ร่องรอยของพายุฝนเมื่อคืนนะคะ ข้าวราบไปเลยนะคะราบเป็นหน้ากองเลยนะคะเพื่อนๆค่ะดึงกลับมานะคะเดี๋ยวจะเวียนหัวกันนะคะเพื่อนๆค่ะราบทั้งทุ่งเลยนะคะ เสียงนกเสียงกา ออกหากินกันนะคะก็เป็นสวนเป็น ไรนาสวนผสมของชาวบ้านนะคะหมู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านเมย์นะคะอีกด้านหนึ่งก็เป็นคูคลองนะคะเนี่ย บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะแต่แดดแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> 7 โมงฝ่านะคะ แดดโอ้โห แบบ ไก่ยังขันเอกอีเอกเอกอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นคูเป็นคลอง ถนนคอนกรีตนะคะ ประจำหมู่บ้านนะคะนี่คนละหมู่บ้านกับบ้านเมย์นะคะบ้านเมย์จะนู่นนะคะเดี๋ยวส่องไปให้ดูนะคะ เดี๋ยว หลบแดดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะย้อนแสงภาพอาจจะมัวมืดไปหน่อยนะคะ เหมือนนกก็หากินกันอยู่กลางทุ่งนะคะเพื่อนๆค่ะแต่แบบย้อนแสงนะคะแดดแรงมากวันนี้นะคะ มีน้องนกก็กระยุ้มกระยุ้มอยู่กันกลางทุ่งอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ หากินกันอยู่กลางทุ่งนานะ นกน้อย นกตัวน้อยๆนะคะ นู่นหมู่บ้านเมย์จะเห็น แท้งน้ำนั่นนะคะแท้งน้ำสีฟ้านู่นคือหมู่บ้านเมย์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่น้องนกน้องนก น้องนกก็บินกันตัวเล็กตัวน้อยนะคะในทุ่งนา ก็หากินกันนะคะ หากินกันตามประสา ตัวเล็กนะคะตัวเล็กตัวน้อย ภาพอาจจะไหวไปบ้างนะคะย้อนแสงพระอาทิตย์จ้ามากๆเลยนะคะและนกตัวเล็กๆตัวดำๆนะคะไม่รู้นกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่า แสงมันย้อนเนาะ พระอาทิตย์ วันนี้ พระอาทิตย์จ้ามากๆเลยนะคะ ดูเมย์จะซูมเข้าไปได้หรือเปล่า ซูมเข้าไปจะเห็นน้องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมย์ก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงแบบ <laughs> เวียนหัว ย้อนแสงเวียนหัวนะคะ มันไม่ใช่นกกระยางด้วยนะคะ มันเป็นนกตัวดำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ก็มาเก็บกินแบบ เนาะ ยอดหญ้ายอดข้าวเนาะ อ๋อ น่าจะออกรวงเป็นน้ำนมมั่งแล้ว แล้วเขาถึงได้มาเจาะกินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศเนาะ ชม ทุ่งนา เดี๋ยวเข้าร่มก่อนนะคะ เข้าร่มก่อน <laughs> เข้าร่ม น้ำ ระบายน้ำออกจากนาลงคลองนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าด้านฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นคลองนะคะที่เมื่อกี้เลยส่องให้ดูเดี๋ยวนะคะ จอดรถจักรยานก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมย์คงปั่นย้อนกลับเข้าหมู่บ้านแล้วคงไม่ออกถนนใหญ่นะคะ เพราะว่าสายแล้วอันตรายนะคะ นี่นะคะ น้ำจากตรงนี้นะคะ ก็ ไหลนี่นะคะเขาจะขุด ท่อฝังท่อนะคะ น้ำจากในนา บินกันว่อนแล้วนะคะ น้องนกเนี่ยนะคะ โอ้เข้าร่มแล้วค่องชั่วหน่อยนะคะนี่นะเห็นนกบินกันนู้นนะคะ นู่น เห็นเนี่ยนกบินกันแล้วนะคะ ว่อนท้องนาเลยนะคะนี่นะคะเข้าร่มแล้วถึงจะมองเห็นนะคะ เมื่อกี้เมย์มองไม่เห็นเลยนะคะ เห็นนกตัวลายๆลายๆลายๆนะคะ อยู่กลางทุ่งแต่แบบมองไม่ชัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอ กลับมาก่อนนะคะ นี่เขาก็น้ำก็จะปล่อยนะคะ จากนี่จากคลองจากคูนะคะ มาลงคลองฟากนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ต้องลงมาถึงจะมองเห็นนะคะ นี่ ก็จะมาออกลงคลองที่คลองนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ว้าวมีปลาด้วยหรือเปล่านะคะ เหมือนจะมีปลานะคะ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลาะธรรมชาติกันอยู่แถวทุ่งนานี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ตรงนี้ อ๋อเหมือนปลาหรือว่าน้ำมันไหลนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอเข้าไปส่องหน่อยนะคะ เหมือนจะมีปลา มีอะไร อ๋อ ตรงนู้นเป็นส่งน้ำเข้ามานะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ เป็นปล่อยน้ำอีกฟากหนึ่งเข้ามา เมย์ก็ว่าทำไมน้ำมันไหลแบบวนๆนะคะเนี่ยนะคะ ไหลแบบวนๆวนๆอยู่นู่นอ๋อมีท่อฝังออกมาจากฝั่งตรงข้ามถนนนะคะฟากอีกฟากถนนหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปส่องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่องกัน วันนี้คือ เลาะส่องธรรมชาติโอ้ฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ฟากนู้นคนละฝั่งถนนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ คนละฟากถนนกันนู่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 น ไป เดี๋ยวไปเลาะ ส่องบรรยากาศ ฝั่งฟากถนน <laughs> เดี๋ยวลงไปดูฟากนู้นนะคะว่า เป็นคลองนะคะน้ำจะปล่อยลงมาจาก อีกฟากหนึ่งนะคะมาลงคลองฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สุด ป้ายสุดทางนะคะของอีกตำบลหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เพราะว่ารถวิ่งมาแรงนะคะเพื่อนๆค่ะ รถวิ่งมาแรงนะคะโอ้เมย์ไม่ข้ามไปดีกว่าอันตรายนะคะนู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ มันจะเป็นคลองอีกด้านหนึ่งนะคะของหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ มันเป็นทางโค้งทางไอ้นี่ด้วยนะคะแดดร้อนด้วยเมย์ก็ไม่ข้ามไปดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะก็แค่ซูมไปให้เห็นนะคะว่านู่นนะคะมันจะมีคลองนะคะเป็นคลองเล็กๆนะคะเป็นคลองส่งน้ำอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเมย์จะเลี้ยวกลับ <laughs> เลี้ยวกลับนะคะนี่ยินดีต้อนรับสู่ตำบลสามโคกนะคะเพราะว่าเป็นเขตติดต่อนะคะสามโคกนะคะกับ ประทุม ไม่ใช่นะคะกระแชงนะคะเป็นหมู่บ้านกระแชงกับสามโคกนะคะก็เป็นเขตติดต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่น้ำแรงมากๆเลยนะคะนี่นะคะ เราก็จะปล่อยน้ำอีกฝั่งหนึ่งมาเข้ามานะคะ ก็มาชมบรรยากาศนะคะ ทุ่งนานะคะทุ่งนาเพื่อนบ้านนะคะก็เมย์ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ปั่นล้อชมทุ่งนานะคะเพื่อนบ้านกันไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ